หน้าตาดีแบบนี้น่าคนมาก สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอลอดช่องสิงคโปร์น้ำตาลบราวน์ชูการ์นะคะ หน้าตาดีแบบนี้นะคะทำไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยด้วยนะคะ มีกลิ่นหอมกะทิใบเตย แล้วก็ใส่ข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนง่ายๆกันค่ะ ปั่นน้ำใบเตยเสร็จแล้วเอามาแยกกากนะคะ น้ำใบเตยที่ได้เราจะเอามาตั้งไฟให้ร้อนนะคะ เราจะมาเตรียมในส่วนของแป้งนะคะ เริ่มจากแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แล้วเราจะใส่น้ำต้มใบเตยที่ร้อนๆเลยนะคะ อันนี้ต้มใหม่ๆร้อนๆเลยเพื่อให้แป้งจับตัวเป็นก้อนนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เนื้อแป้งก็จะออกมาเป็นก้อน ก้อนแข็งๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนวดให้มันเป็นเนื้อเดียวกันก่อน นวดแป้งได้ประมาณนี้ก็เป็นใช้ได้แล้วนะคะ มันก็จะนิ่มๆเหลวๆหน่อย เราจะเอาแป้งออกมาเป็นก้อนๆนะคะ แล้วเราก็จะใช้ขวดที่สะอาด หรือว่าถ้ามีที่นวดแป้งก็ใช้ได้นะคะ เราจะคลึงให้เป็นเส้นยาวๆ ยิ่งแบนเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ เสร็จแล้วเราจะหั่นให้เป็นเส้นๆเลยค่ะ ทำเพลินๆได้เยอะแยะเลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดในหม้อนะคะ แล้วก็เอาแป้งที่เราทำไว้แล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ ลวกให้สุกเลยนะคะ แป้งสุกแล้วเอามาใส่ในน้ำเย็นเลยค่ะ เตรียมทำบราวน์ชูการ์ก่อนนะคะ เริ่มจากน้ำตาลอ้อย น้ำตาลทราย เติมน้ำ เคี่ยวให้ทุกอย่างละลายเลยค่ะ เคี่ยวจนน้ำตาลเหนียวงวดก็เป็นใช้ได้นะคะ ทำกะทิราดนะคะ ใส่กะทิลงไปเลย แล้วก็เกลือนะคะ เคี่ยวให้พอร้อนนะคะ หั่นข้าวโพดต้มรอเลยนะคะ ได้เวลาเสิร์ฟความอร่อยแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำแข็ง ใส่เส้น แป้งลอดช่องเราเลย ใส่ข้าวโพด ราดกะทิ น้ำเชื่อมของเรา บราวน์ชูการ์ สุดยอดเลยค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ น่าทานมาก แม่ครัวขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ เป็นหนึบมาก หอมอร่อยน้ำตาลกะทิใบเตยทุกอย่างเลย สะดวกเสิร์ฟถ้วยแบบไหนก็ได้นะคะ เราทานเองนะคะ ใส่ถ้วยอะไรก็ได้ ทานเองใส่เยอะๆเลยค่ะ หน้าตาดีแบบนี้น่าคนมาก น่าอร่อยมากๆเลย หอมกะทิ หอมใบเตย ครัวอร่อย by เจ๊ปาน ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ใน Facebook กด Subscribe กดกระดิ่งใน YouTube ติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ